เยื้อ ฉันคือกริฟฟิธแล้วนายกัส
นายคิดจะละทิ้งพวกพ้องและออกไปสู้เพียงลำพังหรือไงกัน
นายจะมากับฉันไหม อาณาจักรนี้จะเป็นของฉัน ฉันจะเป็นผู้กำหนดเวลาและที่ตายของนายเอง
นายทำอะไรของนาย ความบ้าบิ่นนั่นน่ะเป็นอันตรายต่อสหพันธ์เหยี่ยวแค่ไหนนายก็น่าจะรู้ นายไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตราบใดที่นายยังคงแกว่งดาบในสนามรบได้อย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ผู้ชายอย่างที่ฉันควรจะเป็น ความตายนั้นรอเจ้าอยู่ และเจ้าจะไม่มีทางหนีมันได้ นายต้องสู้เพื่อฉัน เพราะยังไงซะ นายก็เป็นของฉัน
ยิ่งความสัมพันธ์ของพวกเขาผูกลึกมากเท่าไหร่ย่างก้าวสู่ความพินาศยิ่งใกล้เข้ามาเท่านั้น